เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul นะฮะ วันนี้เอา เอสนอส มารีวิวกันดีกว่า เป็นตัวร่วมตู้ของกาชาล่าสุดนะครับ ก็ผมยังติด คลิปเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่อยู่นะ แต่ยังไม่ว่างเลยพอดีลูกป่วยด้วย ก็ มีเวลาน้อยนิดก็ใช้เวลาน้อยนิดมารีวิวตัวละครไปก่อนนะครับ เอสนอส นะครับ เป็น Quincy Style Little นะครับสังหารและสังกัดใส่ SP 864 ตัวนี้ลิงก์ลดคุณทำแรง 14 ลิงก์มีประโยชน์ครับ นี่เป็นตัวตีไกล มองเผินๆเหมือนผู้หญิงแต่ไม่ใช่นะ เป็นผู้ชายนะฮะ หน้าตาโหดเหี้ยมนะครับ การโจมตีเป็นการโจมตีไกลนะครับ ท่า2เป็นโล่ครับ แล้วก็มีติดสโลว์และอ่อนแรงนะครับ ตัวนี้หลบฉุกเฉินบวก1ครับ เลือดเต็ม สกิลรีเร็วขึ้น 6% ครับ ไม่ติดแข็ง Ability ความเสียหายไม่ตาย 40 ครับ ลดคุณทำแรง 14 ครับ ขอบเขตแรง 20% สกิลฟ้างครับ ฮิตแรงบวก2ครับ โอ้ แรงระดับฮิต2นะฮะ ติดสถานะบวก5วิครับ ติดสโลว์บวกไปเลย 40% ติดอ่อนแรงบวกไปอีก 40% ซึ่งมันจะติดพร้อมกัน2สถานะแน่นอน กลายเป็น 80% ครับ แล้วก็มีบาเรียบวก2ครับ ก็คือกลายเป็นบวก5นะฮะ มีธุรกาสีน้ำเงินครับ สามารถนำไปเล่นในดันผู้กันได้หรือว่าด่านอื่นๆได้ เช่น ดันกิว แล้วก็พลังกดดันวิญญาณบวก 80% เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติครับ ตัวนี้ค่อนข้างแรงครับ แรงระดับฮิต2 280 280 ถ้าติดสถานะนะ ติดสถานะ 360 ติดสถานะจะแรงประมาณ 360 ครับ ก็แรงพอตัวครับ ก็เดี๋ยวไปดู <coughs> การเล่นของตัวนี้กัน ซึ่งมันก็อยู่ในตัวร่วมตู้พอดีนะ ผมเลยจับมารีวิวมาซะเลย ตัวร่วมตู้ ชึบ ตัวนี้เป็นตัวแรงตัวหนึ่งครับ แล้วก็เล่นได้ดี เล่นได้สะดวกครับ ทำ damage ได้ดี สามารถดันกิลได้ดีครับ ดีในระดับหนึ่งเลย ปึ๊บ ใส่ของประเภท SP หรือว่าแรงดันวิญญาณครับ ใส่เป็ดก็ได้นี่ครับ ใส่เป็นเสื้อยมทูต หรือว่าเข็มกัดนะครับ ยาลูกกร อะไรประมาณนี้ แล้วแต่การเล่นนะ นี่ ปึ๊บใส่แทนเสื้อแล้วกัน ลิงก์ก็ความเสียหายแรงหรือว่าลด cool time ก็ได้ครับ ลิงก์ความเสียหายแรงเดี๋ยวนี้เราจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะส่วนใหญ่จะเห็นเป็นแบบลด cool time แทนนะฮะ ลด cool time ลด cool time ปกติเราจะไม่ค่อยเห็นลิงก์ความเสียหายแรงแล้วนะ หรือไม่ก็เลือดเต็มความเสียหายทั้งหมดแรงขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ได้หมดเลย นี่ไงลิงก์ความเสียหายแรงใส่ให้ดู1อันปึ๊บ ก็คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้สำหรับลิงก์แล้วก็ของนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูการเล่นของตัวนี้กัน ได้มาไม่ต้องเสียใจนะว่ามันไม่ดีไม่อะไรนะตัวนี้ดีนะดีระดับหนึ่งเลยครับเป็นตัวพันปีด้วยนะไม่ออกตัวฟรีนะฮะทำไปเล่นไป ตัวนี้ โจมตีใกล้ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 ถ้าหนึ่งชิว คล้ายๆยิงบีมครับไกลแต่ว่าวงแคบนะฮะวงไม่ได้กว้างชึบ ถ้าสองเป็นบาเรียแล้วก็รวบครับรวบแล้วผลัก อุ้ยนี่โดนก็ไม่เป็นไรเพราะเรามีบาเรียอยู่บวก5ครับ ปึ๊บนี่ ถ้า3น่าจะเป็นทั่วแมปจริงๆถ้า3ทั่วแมปครับปึ๊บ ติดสถานะจะแรง 360% ครับ ปึ๊บปึ๊บ ถ้า2รวบแล้วผลัก เป็นเซมบงซากุระนะฮะ <laughs> ไปเอาท่าคนอื่นมาใช้ ก็อยากให้มันมาอีกตัวหนึ่งนะเป็นแบบตัวของมันเองที่ไม่ได้ใช้พลังของเบียคุยะนะฮะ ไม้ตายชึบ
どんな気分
ดูดบังไคของเบียคุยะมาแล้วก็นำมาใช้นะ
だ挽回でとどめを刺されるのは。
เอ็ดโนต ฮึบ ฮึบ เจอกับอุนคิราซิเฟอร์ จบไปสำหรับตัวนี้ ก็เป็นตัวที่ดีนะ จากปัจจุบันครับจากการเล่นนะ ถ้าให้ผมจัด tier น่าจะอยู่ประมาณA บวกหรือไม่ก็ S นะฮะ แต่ถ้า tier มันมี SS ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ S หรือไม่ก็ A บวกอะไรประมาณนี้แหละ มันดูดีพอสมควรเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละครับยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะเราเดี๋ยววันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ หรือว่าใครอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรก็บอกกันได้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ